Sport Massage นะครับคือการนวดที่ใช้เทคนิคจากตะวันตกจะแตกต่างจากนวดไทยและนวดผ่อนคลาย เพราะว่านวดสปอร์ตจะเป็นการใช้เทคนิคในการนวดแบบวงกว้างก่อนที่จะลงไปในมัดกล้ามเนื้อชั้นลึกประสงค์หลักของนวดสปอร์ตเลยก็คือการบรรเทาอาการอักเสบ หรืออาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับการนวดสปอร์ตนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ใช่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุสามารถมานวดสปอร์ตได้ทุกคนเลยครับ เทคนิคในการนวดสปอร์ตนะครับเทคนิคแรกจะเรียกว่า effleurage หรือการลูบคลึงกล้ามเนื้อเบาๆ เพื่อให้เลือดและน้ำเหลืองเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น ต่อไปก็จะเป็นการ deep ลงน้ำหนักไปกับกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น พอกล้ามเนื้อด้านบนเนี่ยเริ่มคลายตัวแล้วก็จะทำการ deep friction เพื่อเจาะจงมัดกล้ามเนื้อลงไปอีกชั้นหนึ่งก็เราก็จะ kneading ก็จะปิดด้วยการลูบ effleurage แต่จะมีเทคนิคที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านี้ครับ ถ้าลูกค้านี่มีกล้ามเนื้อที่แบบตึงตัวมากก็จะมีเทคนิคอีกมากมายเลยในการนวดสปอร์ต คนที่ไม่สามารถนวดสปอร์ตได้นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีการผ่าตัดมาก่อนเป็นโรคร้ายแรงต่างๆ โรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับทางกระดูก กระดูกหัก กระดูกพรุนสำหรับใครที่อยากจะมาลองนวด sport massage นะครับ ถ้ากล้ามเนื้อของท่านเนี่ยมีอาการตึงตัว หรือมีอาการอักเสบปวดกล้ามเนื้อมาสักพักแล้ว กล้ามเนื้อมัดเนี่ยตึงมากก็ให้ลองมานวดสปอร์ตกันดู เพราะว่าการนวดสปอร์ตจะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่อักเสบและตึงตัวได้